คำเตือน คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะไปเล่นเกมสล็อต christmas carol กันครับผม วันนี้ก็มีทุนอยู่ที่ 600 บาทเนาะ มาดูกันเลยครับว่าทุน 600 บาทของเราวันนี้จะ แตกหนักแตกเต็มขนาดไหนนะคุณผู้ชมนะ เกมนี้ก็สามารถซื้อ free spin ได้นะครับ เป็นเกมของค่ายสวีทนะคุณผู้ชม วันนี้ก็เล่นอยู่ที่ lsm99 นะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อ free spin กันเลยที่ 600 บาทเนาะ ถ้าอยากเล่นเว็บเดียวผมคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปหรือไม่ก็ได้ดีไลน์แอดได้นะครับ lsmbet789 อันนี้ก็เป็นการรีวิวเกมนะครับ เกมรู้สึกผมไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเลย ผมไม่เคยเล่นไม่รู้นะได้เพิ่มตัวคูณครับ หมุน15คูณ15นะคุณผู้ชม วันนี้ก็ขอกำไรไม่มากนะ จะมาซื้อให้ดูแค่รอบเดียวนะ จะมาพามาดูว่ามันจะบวกไหม ไปเอ้ยมาเด็กหนุ่มผู้น่ารัก คูณไปคูณ7เท่าไหร่วะ มาอีกมาอีกมาอีกนั่นละสวย คูณ8ช่วงนี้ก็ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ออกไปไหนมาไหนดูแลสุขภาพกันนิดนึงเนาะ ยังไงก็อย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย ทำไปทำมาเริ่มท้อแล้วนะคุณผู้ชมไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูเลยนะ ถ้าพูดไม่ฟังพูดไปฟังไม่ทันหรือพูดผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วยเนาะคุณผู้ชมเนาะ คนเราก็มีผิดพลาดกันได้เนาะ ก็ ทำได้นะครับ แบบพูดไม่ติดไม่ขัดแต่มันจะดูไม่เลียวนะคุณผู้ชมนะ ผมชอบไม้เลียวนะไม่เกี่ยวอะไรกันครับเนี่ย ไปดูกันต่อเลยไป เว็บนี้บอกเลยว่าการันตีเรื่องการเงินแถมแตกดีแตกง่ายแตกไว แตกทีไรได้ตังค์ทุกที มาต่อ มาต่อ มาครับงานนี้ มีมาต่อคูณ15โอ้โหรู้เรื่องข้าวต้มเครื่องขนมเบื้องเลย เอ้ยมาต่อ มาอีกแม่มด แม่โอ้โหมาคูณ18ตอนนี้ได้กำไรมาแล้วครับ จะได้เท่าไหร่เอ่ยโอ้โหไป อะไรอ่านไม่ออกเว้ย <laughs> ซินซัต ซินซาทูอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผม817 บาทตอนนี้บวกมาแล้วนะ500 บาท ขออีก100ก็ได้ ผมก็มารีวิวเกมให้ดูนะ มาต่อ รู้เรื่องเขาต้มเครื่อง โอ้โห มา อีกรอบ บวกมา600เป็นที่เรียบร้อยครับ ไม่มีมาเพิ่มเติมเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ละกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ สวัสดีครับ